แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตตระโขภควาปัจจวัคคีเย <coughs> ภิกขุอามันเตสิเทวัมเม ภิกขเวอัตตา อันตาปัปพะชิเตนะนะเสวิตัพพายโยชายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปถุชชนิโกอนาริโยอนัตถสันนิโต โยจายังอัตตกิลมถานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตถสันนิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติกัตตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยติทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิ วิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรภาติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิลาคสหคตาตัตตระตัตตาภินันทินีเสยยติทังกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายาเสสวิลาคนิโรโทจาโคปฏินิสังโฆมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนะ ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเต สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะ ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเว อเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเก สาสมณพัมมนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัตยาสิง ยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหังภิกขเว สเทวเก โลเกสมาระเกสพัมมะเกสัสสมณพัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัตยาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพภโวติอิทมะโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมิญจะปนะเวยากะระนัสสมิงพัญญมาเน อายัสสมะโตโกนทัน ยัสสะวิรชังวีตมะ ลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัมพันตัง นิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาลาณสิยังอิสิปตเนมิขดาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปติวัตติยังสามเณนวาพัมมเนนวาเทเวนวามาเลนวา ธัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาลาณสิยังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาธัมมเนนวาเทเวนวามาเลนวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยะ นะยาวะธัมมโลกาสัทโทอาภุคันคันฉิอายัญจาทัสสะสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมมะ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมะโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโย เตวนามังอโหสิติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสมานังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นาสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ชยาสนากตาพุทธาเจตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเมอนุรุตโธสาลีปุตโตจทาคิเนโกนทันโยปิติภาคสมิงโมคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลากาสโปจมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัตเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตา นลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทลา ชิตวันโตชิโนลสาชรันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตะกังทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมลปริตตัญจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปากาลสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปปากาลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาภหิรัจจันตุปัตตวาอเสสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัจฉัมหิวิหารันตังมหิตะเลสะทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิ ชินะปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมาภินินมินสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคราชเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท อันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมาภิยุติตสัพพรัตติงโคลัมปนารวกมะกมทัตตยาคังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวาคิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมบุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขัดขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทลังอิวะคาปินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเจ สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาปิโลปิตมนังอติอันภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมเหติงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตตหาทังธัมมังวิสุทธิจุติมิตถิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเถ ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต สิบห้า ปันติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสติงกรนเตถาวิหารมันทะเล เทราชมัญชานวกาสภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเต สาเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตถราชปุคราสังโฆโหตุสมาโควะอัตตายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตรัชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตา จะ นิททุกขา ภยัปปัตตา จะ นิพภยา โสกัปปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันชันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขัง รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ